มหัศจรรย์ไพ่รัตนะราศีต่อไปราศีพฤษภไพ่ใบแรกที่จับได้ยี่ก่อหง ใบที่สองพระสังทอง ใบที่สามเรือนไทยโอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภสักครั้งหนึ่งก่อนครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวนี้นะฮะผมอยากจะอุทิศบุญบารมีตรงนี้นะครับให้แก่คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมมีโอกาสได้ไปสักการะบูชานะฮะองค์หลวงปู่ดูพรหมปัญโยที่วัดสแกมาได้ไปทำบุญนะฮะแล้วก็กราบสักการะนะครับหลวงปู่ดูแล้วก็ ทำบุญเลยหลายอย่างเอาน้ำมนต์มานะคุณผู้ชมนะผมขออุทิศบุญบารมีตรงนี้นะครับที่ผมได้ทำบุญนะฮะที่วัดสแกให้แก่ชาวพฤษภทุกท่านขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับประกอบกิจการอาชีพใดก็ขอให้ร่ำรวยมากด้วยยศถาบรรดาศักดิ์นะครับมีเงินเต็มบ้านมีทองเต็มโอ่งทุกท่านเลยนะครับคุณผู้ชมไพ่ใบแรกยี่ก่อหง เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมผ่าน เรื่องราวต่างๆมาปีนี้ผ่านมาครบ1ปีแล้วคุณผู้ชมเอ้ยเป็นไงเรารอดได้นะทุกคนนะ ชาวราศีพฤษภราศีแห่งนักสู้ครั้งนี้เรารอดได้นะคุณผู้ชมนะเราได้ผ่านอุปสรรคผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาแล้วบางคนอาจจะนั่งถอนใจว่าโอ้ยผ่านมาอีกปีแล้วโว้ยมันรอดมาได้ยังไงวะนี่แหละครับด้วยอำนาจบุญอำนาจกุศลนะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะกับชาวราศีพฤษภอย่าลืมสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตนีและนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจปีใหม่แล้วเข้าเดือนที่2แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆจะได้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ใครมีโอกาสนะฮะเดินทางสักการะบูชานะครับ องค์ยี่กอฮงหรือปู่เจ้ายี่กอฮงนะครับที่ศาลเจ้าไต่ฮงกงใครจะสะดวกขึ้นไปบนสน.พระพาชัยก็ได้นะครับก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบทำที่ข้างล่างที่วัดไต่ฮงกงเพราะว่าเขามีทำบุญโลงศพมีข้าวสารเอาไปถวายช่วยคนเกี่ยวกับมูลที่ปอยตึงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมชอบคือไปทีเดียวแล้วได้หลายอย่างเลยแล้วเราสามารถไหว้ขอพรสักการะสิ่งต่างๆได้แล้วไพ่ใบที่3นะคุณผู้ชมนะเป็นไพ่เรือนไทยไพ่ใบแรกเป็นยี่กอหงครั้งนี้ดูเลขบ้านนิดนึงนะ บอกก่อนนะคุณผู้ชมนะเผื่อได้ค่าน้ำค่าไฟมานะโหแล้วค่าไฟแม่งก็แพงมหาโหดมากนะคุณผู้ชมนะบอกเลยนะครับครั้งนี้ดูเลขบ้านทำการสักการะบูชาองค์ยี่กอหงที่ศาลเจ้าไต่ฮงกงหน่อยนะครับอย่าให้พลาดชาวพฤษภประตูโชคประตูลาภเปิดขึ้นแล้วนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะเอาข้าวสารไปทำก็ได้นะฮะจะทำบุญโลงศพผ้าห่อศพ แต่สิ่งที่ผมอยากแนะนำเลยว่าเมื่อเข้าสู่ปีใหม่แล้วครั้งนี้นะครับใครมีสตังค์นะฮะทำบุญนะฮะที่ศาลเจ้าไต่ฮงกงนะฮะผมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะทำบุญผ้าห่อศพหน่อย นะครับ เราทำบุญกับพระช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และเหล่าสรรพสัตว์มามากแล้วครั้งนี้เมื่อไพ่ยี่กอหงขึ้นนะฮะแล้วมีโอกาสได้ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆหรือเกี่ยวกับศพต่างๆคุณผู้ชมทำสักครั้งหนึ่งปีหนึ่งทำหนึ่งครั้งก็ได้ชาวพฤษภทำสักครั้งหนึ่งนะครับทำให้ได้นะครับแล้วนี่คือแกนสำคัญนะครับคือ point สำคัญหรือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของชาวราศีพฤษภเลยไพ่ใบที่2พระสังทองคุณผู้ชมฟังให้ดีพระสังทองหรือพ่อเงาะรูปงามพระสังทองเนี่ยท่านจะมีมนต์จินดามณีนะครับคุณผู้ชมมนต์จินดามณีเนี่ยจะเรียกเงินเรียกทองเรียกเนื้อเรียกป่าได้ใครเคยสวดพระคาถาหรือเคยสวดมนต์จินดามณีครั้งนี้คุณผู้ชมสวดตามกำลังวันเกิดสมมุติคุณผู้ชมนะฮะเกิดวันอาทิตย์นะฮะก็สวดคาถาจินดามณีสัก6จบ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับการสวดมนต์เนี่ยเหมือนเป็นพลังงานดีๆนะครับที่อยู่ในบ้านของเราใช้กำลังวันเกิดของคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับสวดพระคาถาจินดามณีนี้ขึ้นมานะครับปัญหาและอุปสรรคใดนะครับที่เกิดขึ้นมันจะได้ก้าวผ่านไปได้ง่ายแล้วครั้งนี้ครับด้วยมูลเหตุสำคัญนะครับด้วยเหตุผลสำคัญเลยที่ชาวพฤษภห้ามพลาดเลยผมบอกกับชาวพฤษภเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ไพ่ใบที่3บ้านเรือนไทย ครั้งนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่สักครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมอย่าพลาดเลยนะคุณผู้ชมเริ่มต้นตั้งแต่ฝ้าเพดานก่อนหรือถ้าใครมีห้องพระเริ่มตั้งแต่ห้องพระก่อน คุณผู้ชมทำตามนี้คุณผู้ชมถอดออกมาเลยนะฮะมุ้งลวดต่างๆฝุ่นมันเยอะชาวราศีพฤษภนะหลังบ้านนะบางทีมันไม่มีที่เดินเลยนะจัดเป็นระเบียบซะหน่อยนะครับข้าวของใช้ต่างๆนะครับที่เราดูแล้วว่าโอ้โหมันอยู่ในลังมา 3-4 ปีแล้วนะเสื้อบางตัวมันอยู่มา 5-6 ปีแล้วนะ เราก็ไม่เคยหยิบมาใส่เลยครั้งนี้คุณผู้ชมไปบริจาคสักนิดนึงนะครับการให้ทานนะครับหรือปัจจัย4เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่งห่มเนี่ยเป็นมหาทานมหากุศลให้แก่มูลนิธิต่างๆนะครับเด็กยากไร้นะครับสถานนะครับที่รับดูแลคนยากไร้คนพิการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมตรงนี้คุณผู้ชมทำบุญสักนิดหนึ่งนะครับทำบุญปัจจัย4เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องนุ่งห่มเรามาดูบางทีโอ้ฉันไม่ได้ใช้เลยนะอาจารย์นะโอ้โหหนูของหนูเนี่ยเต็มบ้านเลยอย่าว่าแต่ของหนูเลยหนูก็เต็มหลังบ้านเลยคุณผู้ชมลงเท้าเอาไว้ให้เขา บริจาคไปเลยทำให้บ้านมันโล่งๆเดินจะได้สะดวกสบายเวลามีเพื่อนบ้านเข้ามานะเขาเข้ามาบ้านคุณผู้ชมนะสมมุติเขาไม่เคยมาเลยนานๆเขาจะมาทีเขาเข้ามาเขาก็จะตกใจนะนี่แหมวันนี้เธอเก็บบ้านซะเรียบร้อยเลยนะเลิศสแมนแตนเลยนั่นเห็นไหมเขาจะชมคุณผู้ชมทันทีและคำพูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือญาติพี่น้องเวลาเข้ามาที่บ้านเรามีแต่คำพูดดีๆไม่ใช่เข้ามาถึงโอ้โหบ้านมึงรกจังวะไอ้ห่ามึงเก็บมั่งเว้ยไม่ดีไอ้คำแบบนี้ไม่ดีฉะนั้นเราเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมครับเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เข้าปีใหม่แล้วเชนตัวเองใหม่สักครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ทำความสะอาดให้หมดเหมือนที่ผมเรียนกับชาวราศีพฤษภตั้งแต่ตอนต้นว่าเฮ้ย ใครยังไม่เคยเก็บไม่เคยถอดมุ้งลวดออกมาล้างถอดมุ้งลวดออกมาล้างเลยแล้วสำคัญจริงๆกลับไปที่ไพ่พระสังทองหรือพ่อเงาะรูปงาม คุณผู้ชม เห็นไหมฮะว่าไพ่พระสังทองเกิดขึ้นเนี่ยพร้อมกับบ้านเนี่ย ใครมีโอกาสนะครับครั้งนี้นะฮะหาเวลาว่างๆจับมือนะฮะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปสักการะบูชานะครับที่พ่อเงาะที่อุทยานร2ให้ได้สักครั้งหนึ่งแล้วอาณาบริเวณนะครับโดยรอบทั้งหมดเลยนะฮะ เขาก็จะมีบ้านทรงไทยเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งวัฒนธรรมคุณผู้ชมขึ้นไปกราบ นะครับองค์รัชกาลที่2บนบ้านเรือนไทยขอความเป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมขอพรพ่อเงาะเสร็จนะครับขึ้นไปขอพรรัชกาลที่2นะครับที่อุทยานร2ครั้งนี้ไปให้ได้นะคุณผู้ชมแล้วทำเลตรงนั้นนะครับชัยภูมิตรงนั้นผมบอกเลยเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากๆที่หนึ่งของประเทศไทยเลยหลายท่านนะครับพอไปถึงที่นั่นแล้วนะฮะที่ผมบอกว่าเนี่ยดูจากไพ่รัตนะไปไหว้พระสังทองไหว้พ่อเงาะรูปงามกลับมาชีวิตดีขึ้นหลายคนเริ่มสวดมนต์เจริญภาวนาทำการค้าขายสิ่งใดนะครับมันจะได้ง่ายและราบรื่น คุณผู้ชมลองทำดูแต่ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมไม่มีสตางค์ที่จะเดินทางไปสักการะบูชานะฮะคุณผู้ชมใช้พลังงานดีๆตรงนี้เช่นการสวดมนต์อยู่กับบ้านการนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจคุณผู้ชมเจริญทั้งสองอย่างนี้ให้ถูกต้องและทำอยู่เป็นประจำตอนเช้าทำสักครั้งหนึ่งนะครับหรือสวดมนต์สักครั้งหนึ่งแล้วนั่งสมาธิสักนิดหนึ่งกลางวันพอมีเวลาว่างนั่งหลับตาสักนิดหนึ่งนะครับสัก1นาทีนะฮะแล้วตอนเย็นหรือก่อนนอนก็ได้ทำแบบนี้สักครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมทำให้ได้ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนหรือตลอดฟังคลิปผมเนี่ย คุณผู้ชมทำให้ได้แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณผู้ชม จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล บางคนนะฮะ บางคนทำอะไรหรือชาวราศีพฤษภ มาตัดพ้อกับผมหลายท่านว่าอาจารย์หนูขายของหนูทำอะไรมันไม่ขึ้นเลยเหมือนมันมีคนแกล้งมันมีคนรังแกตลอดแม้กระทั่งญาติพี่น้องก็ดูถูกเรา คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับอย่าไปเก็บ อย่าเอา ไอ้ความเชื่อหรือไอ้ความคิดลบๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในสมองเรา คุณผู้ชมลองดูตั้งใจทำบุญตั้งใจสวดมนต์ตั้งใจนั่งสมาธิโดยไม่มีคำถามและมีความเชื่อมั่นในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ที่ท่านสอนเราเนี่ยเรื่องที่ท่านสอนหรือเรื่องที่ท่านตรัสรู้เป็นความจริง จงเชื่อมั่นท่านนะฮะ จงศรัทธาในพระพุทธศาสนา และพยายามเจริญภาวนานะครับรักษาศีลให้เคร่งครัดคุณผู้ชมเชื่อผมเหอะ อะไรที่มันร้ายๆอ่ะมันผ่านไปได้ด้วยดีเลยผ่านไปได้อย่างอัศจรรย์ใจเลย ผมบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลย ผมดูดวงมาเยอะนะฮะหลายท่าน ทำตามที่ผมบอก ทุกคนผ่านจากเหตุการณ์ร้ายๆหมด ทุกคนเริ่มนะฮะได้ดีมันอาจจะมาเร็วบ้างบางคนมันอาจจะมาช้าบ้างแต่ขอให้ตั้งใจทำนะครับตั้งใจสวดมนต์ไม่ต้องมีคำถามว่าทำแล้วจะสำเร็จเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่นู่นนี่นั่นแต่จงทำด้วยศรัทธา จงทำด้วยความมุ่งมั่นที่อยู่ในหัวใจเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมทำตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเมฆร้ายอ่ะมันจะพัดผ่านคุณผู้ชมไปได้แน่นอนครับคุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าแล้วคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะหรือน้ำมันนวดจีนเขาจะเรียกว่าน้ำมันนวดอาแปะน้ำมันนวดอาเจกอ่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหม ผมนึกอยู่ในใจเนี่ยประมาณ สักพักหนึ่งอ่ะโอ้ยเราตื่นมาแล้วเราปวดหลังอ่ะเราจะทำ จะหาไอ้ยาเนี่ยไอ้น้ำมันนวดตาอาแปะตาอาเจกเนี่ยเขาไม่มีขายแล้วอ่ะเขาหายไปแล้วอ่ะมันจะไปหาที่ไหนวะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ย โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหม ถ้าใครอายุเยอะๆนะครับสัก40 50 60อ่ะ และเคยได้ยินไอ้น้ำมันนวดตัวเนี้ยนั่นแหละครับคุณผู้ชมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตได้กลับมารับใช้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมอย่าได้พลาดนะครับผมแนะนำเลยและเรามีตะกร้าไว้แล้วคุณผู้ชมถ้าใครไม่สะดวกเรื่องการโอนเงินเก็บเงินปลายทางนะครับคุณผู้ชมครับนะครับลองใช้ดูนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะไปสวดมนต์หรือนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วมันเมื่อยไปวัดวาอารามขึ้นบนไดสูงๆอะไรเงี้ยมันปวดขาพกติดตัวไว้นะครับผมบอกเลยว่า น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือน้ำมันนวดตาอาแปะเนี่ยวันนี้ กลับมาแล้วเอาไปถวายพระก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปลิดทิ้งและอีกอย่างหนึ่งนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันเลยนะครับเพราะว่าท่านเจ้าของเป็น เป็นคนชอบทำบุญจริงๆนะฮะแล้วก็ท่านมาฟังไพ่รัตนะก็ให้การสนับสนุนเรานะครับคุณผู้ชมครับแล้วครั้งนี้อย่าพลาดปีใหม่แล้วให้เป็นของขวัญกับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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  เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับ ไพ่ใบแรกครับถวายผ้าอาบน้ำฝน ใบที่สองทำบุญหลังคาโบสถ์ใบที่สามขอขมากรรมโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยไพ่ทั้งสามใบนี้เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภแล้วถวายผ้าอาบน้ำฝนเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมเมื่อไพ่ผ้าอาบน้ำฝนเกิดขึ้นใครอยากจะถวายผ้าอาบน้ำฝนครั้งนี้ทำบุญที่วัดใกล้บ้านของคุณผู้ชมก็ได้ไม่ต้องไปเดินทางไกลแต่หลายท่านนะครับเปรยกับผมมาว่าอาจารย์คะเนี่ยผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วพระเขามีห้องน้ำแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นผ้าเช็ดตัวก็ได้นะครับเลือกสีให้ถูกกับพระนิดหนึ่งนะฮะสีเหลืองหรือสีขาวเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมแต่ใครไม่พร้อมหรือไม่มีสตุ้งสตางค์นะฮะที่จะซื้อผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดตัวถวายพระภิกษุสงฆ์คุณผู้ชมไปร้าน20 บาท ซื้อสัก20 บาทไปถวายพระก็ได้นะมันจะเหมือนผ้าขนหนูผืนเล็กๆอ่ะ1ห่อมันจะมี3ผืนเอาแบบนั้นก็ได้แล้วอธิษฐานให้ดีครับสิ่งใดนะครับที่เป็นสิ่งไม่ดีที่อยู่ในตัวเราเนี่ยขอให้การถวายผ้าเช็ดหน้าผ้าอาบน้ำฝนหรือผ้าเช็ดตัวนี้จงขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไปให้หมดทำง่ายๆครับทำเพียงเท่านี้แต่ต้องทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ต้องตั้งใจทำรวบรวมสติปัญญาเลยนะฮะรวบรวมสมาธินะฮะแล้วถวายแด่พระภิกษุสงฆ์หรือเหล่าสมณะชีพราหมณ์คุณผู้ชมทำแบบนี้ได้เลยใบที่สองทำบุญหลังคาโบสถ์ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุดนะฮะเพราะว่าไม่ว่าผมจะไปไหนก็ตามนะคุณผู้ชมถ้าเขามีป้ายที่ขึ้นว่าทำบุญหลังคาโบสถ์ผมจะรีบไปหยอดทันทีหลายท่านถามผมมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมถามผมมาอาจารย์เขาเขียนเลยที่วัดทำหลังคา50 บาท100 บาทอีฉันไม่กล้าทำเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจคุณผู้ชมหยิบมาเลย5 บาท10 บาทคุณผู้ชมหยอดเลย อนุโมทนาสาธุเลยไพ่รัตนะบอกไม่จำเป็นที่จะต้องทำเยอะใครชอบไพ่รัตนะเขาก็รู้เลยว่า5 บาท10 บาทแค่นี้พอแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องไปทำเยอะแต่ขอให้ตั้งใจทำบางทีทำเยอะๆและเรากลับมาเสียดายที่หลังมันไม่ได้บุญนะแต่พอเราทำ5 บาท10 บาทเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรเลยนะเราทำด้วยความเต็มใจเหมือนองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านเปรยออกมาว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งถามองค์สมเด็จพุทธจันโตว่าสมเด็จเจ้าข้าอีฉันสร้างวัดทั้งวัดเลยอีฉันจะได้บุญมากไหม องค์สมเด็จพุทธจันโตท่านก็น่ารักครับท่านก็เปรยกลับไปว่าคุณโยมคุณโยมจะทำบุญเนี่ย สร้างวัดทั้งวัดหรือทำบุญแค่หนึ่งเฟื้อหนึ่งสตางค์แดงเดียวอานิสงส์ก็ได้เท่ากันเห็นไหมล่ะครับว่าคุณผู้ชมครับแม้แต่องค์สมเด็จพุทธจันโตท่านยังเปล่งวาจาที่เป็นอมตะวาจามาถึงปัจจุบันนี้ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสครับ5 บาท 10 บาทก็หยอดไปถ้าใครไม่สะดวกก็สวดมนต์ก็ได้ใครไม่พร้อมการเงินการทองเราก็สวดมนต์นะฮะนั่งสมาธิให้สิ่งดีๆให้พลังงานดีๆเนี่ยอยู่ในบ้านของเราเดี๋ยวลูกค้ามันเข้ามาเองอยู่ในร้านของเราก็ได้อยู่ในบริษัทของเราก็ได้ทำทุกวันอยู่เป็นประจำอย่าให้ขาดตรงนี้แหละคือหัวใจสำคัญครับไพ่ใบสุดท้ายขอขมากรรม ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับในรอบวาระของเราแต่ละหนึ่งรอบเนี่ยการที่เราเนี่ยเคยทำให้ใครนะฮะเสียน้ำตาหรือเลือดตกอย่างออกไพ่รัตนะได้บอกกับชาวราศีพฤษภแล้วว่า คุณผู้ฟังนะครับและคุณผู้ชมที่เป็นที่รักทุกท่านนะฮะครั้งนี้คุณผู้ชมพิมพ์บทขอขมากรรมใน Google นะครับแล้วเลือกบทหนึ่งบทใดทำตามวิธีนั้นแหละครับ ง่ายๆแล้วจงตั้งใจนะครับขอขมากรรมไม่ว่าจะเป็นนะฮะใครก็ได้ที่คุณผู้ชมเคยทำให้เขาเสียใจอ่ะ ใครก็ได้ที่คุณผู้ชมเคยทำให้เขาเลือดตกยางออก ทั้งอดีตชาติและชาติปัจจุบันครั้งนี้นะครับรวบรวมนะฮะจิตวิญญาณของคุณผู้ชมนะครับตั้งสัจจะให้ดีแล้วขอขมากรรมเขาสักครั้งหนึ่ง บางทีเรามานั่งนึกนะฮะเอ๊ะว่าฉันมันติดขัดอะไรนะทำไมมันทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนอีกนิดนึงมันจะถึงยอดเขาอยู่แล้วก็มีมือลึกลับหรือเท้าลึกลับถีบเราลงมา ไม่ไปถึงยอดเขาสักทีหนึ่ง และไพ่ใบนี้แหละครับไพ่รัตนะบอกกับคุณผู้ชมแล้วชาวราศีพฤษภครั้งนี้คุณขอขมากรรมสักหน่อยทำง่ายๆทำตามไพ่ที่ผมบอกไม่ต้องมาดูดวงกับผมนะครับผมพูดทุกคลิปเลยคุณผู้ชมให้มันเสียสตางค์นะฮะเก็บเงินตรงนี้ไว้ครับเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับได้ทานของอร่อยๆกันได้มีเงินแบ่งเศษสตางค์สักนิดนึงทำบุญนะฮะทำทานเพื่อละจากความตนีตรงนี้นะครับและทำตามคลิปผมเนี่ยแหละครับง่ายๆไม่ต้องมาดูดวงกับผมทำตามคลิปนี้สำเร็จเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมอยากให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านพิมพ์คำว่าราศีพฤษภให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีและนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวพฤษภทุกท่านครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้คุณแม่สำเภาทองนะท่านก็บอกผมนะท่านสั่งน้ำมันนวดนะตาอาเจกเนี่ยหรือหมอหัวโตเนี่ยไป6 ขวดนะเวลาแกทำบุญนะแกก็เดินขึ้นบนไดไปทำบุญไอ้บนศาลานะแกก็เล่าให้ผมฟังนะอาจารย์เนี่ยแหมฉันใช้น้ำมันแกนะฉันเนี่ยเดินป๋อเลย <laughs> ผมนึกในใจเฮ้ยแกเอาใจกูวะ แกพูดนะแต่ผมกับคุณแม่สำเภาทองนี่ก็จะสนิทกันนะแกชอบโทรมาคุยกับผมแกชอบดูดวงคนชอบดูดวง แกก็ดูมาเยอะนะผมก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณแม่ผมมีน้ำมันเนี่ยเขาทำน้ำมันเนี่ยคุณแม่ไปช่วยอุดหนุนเขาบอกฉันเห็นแกแล้วแหละฉันก็จะถามแกอยู่พอดีว่าเฮ้ยแกเอาน้ำมันมาขายแล้วแกส่งให้ฉันหน่อยคุณผู้ชมนะมันจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะฮะใต้คอนเทนต์เนี่ยใต้เนี่ยนะคุณผู้ชมกดเข้าไปเลยแล้วเข้าไปสั่งไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee เดี๋ยวนี้เขาก็มีนะคุณผู้ชมเข้าไปกดนะหรือคุณผู้ชมจะเข้าไปกดไปสั่งในไลน์นะผมปักไว้ใต้ข้างล่างและทีนี้ง่ายแล้วนะคุณผู้ชมนะลองเลื่อนดูนะผมปักหมุดไว้บนสุดเลยโอ้ยหลายท่านก็บอกเลยใช้นะเวลาสวดมนต์นะโอ้นั่งนะทานะโอ้เหน็บมันไม่กินนะหายปวดหายเมื่อยตื่นนอนก็ไม่ปวดหลังผมก็นึกในใจนะแกโกหกกูเปล่าวะ <laughs> แกพูดให้เราดีใจวะฉะนั้นคุณผู้ชมลองไปดูครับแล้วเจ้าของ product เนี่ยท่านเป็นคนใจบุญท่านขายได้ท่านก็ทำบุญเหมือนเช่นเดียวกันครับ ได้ทำบุญร่วมกันนึกออกไหมฮะ5 บาท10 บาทอะไรงี้ก็ว่าไปคุณผู้ชมนะครับแล้วอยากจะบอกว่าน้ำมันนวดเนี่ยตาหมอหัวโตเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับใช้โอ้โหดีจริงผมบอกเลยแล้วก็ใครได้ใช้แล้วท่านก็เขียนรีวิวให้ผมเต็มเลยนะทีนี้นะผมก็ก็ขอขอบคุณนะฮะทุกท่านนะฮะที่ให้การสนับสนุนน้ำมันนวดหมอหัวโตนะครับแล้วคุณผู้ชมยังไม่ได้ลองใช้ก็ลองไปใช้ดูหรือจะซื้อเป็นของฝากนะครับฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือฝากพระภิกษุสงฆ์อันนี้ก็ได้กุศลผลบุญเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วก็ถ้าใครสะดวก QR code ก็ผมแปะไว้ให้แล้ว นะครับสแกนสั่งตอนนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ